ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องครับ วันนี้จะมาทำเมนู
เก็บผักบุ้ง
น้ำพริกปลาทูนะครับ
อ๋อ
นี่เป็นพริกที่เราปิ้งแล้วก็เอามาโขลกแล้วนะครับ
หอม
อ่าเป็นน้ำพริกปลาทูนะพริกจินดา อ่ามีทั้งพริก เขียวพริกแดงนะใส่เข้าไปเนี่ยแล้วก็ อ่าในนี้ก็จะมีหอมขาวหอมแดงนะครับ
มันนึ่งข้าว
มาโขลก
กระเทียมกระเทียม
อ่ากระเทียมนะครับ ที่เรามาโขลกพร้อมกันแล้วก็มีเกลือนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เราก็จะโขลกตรงนี้นะครับ จน พริกละเอียดเลยนะครับ แบบครกใหญ่เลยนะครับวันนี้ <laughs> ครกใหญ่ๆเลยนะครับ ตำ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  <laughs> เรื่อยๆนะครับ เราก็จะโขลกไปเรื่อยๆนะครับ จนพริกละเอียดเลย
อย่างเงี้ย
นี่ก็เป็นปลาทูที่เราทอดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราเราใส่นะครับ นี่เป็น เมนูน้ำพริกนะครับ พริกปลาทูนะครับ
คือหมูตรงนั้นต้องทอดต้องทอดให้กรอบกันหน่อยต้องทอดต้มหมูตรงนั้นต้องทอดให้กรอบกันตัวถ้าขนาดเลยตัว
เออเออไม่ได้เอาเอานั้นเลย
พริกปลาทูโขลกไปจนกว่าเราจะดูมันแหลกละเอียดแล้วนะครับเราก็พอใจแล้วครับเนาะ
โอ้ไม่ได้
โขลกประมาณนี้นะครับ
นั่นแหละไม่โกเลยเดี๋ยวเอาหมูฝาก
โขลกละเอียดเต็มที่แล้วก็แบ่งออกก่อนครึ่งหนึ่งกันนะครับ
มันไม่หลวกอย่างเงี้ยนะแก
เพราะครกมันครกมันเล็กนะครับเนาะ แล้วก็ออกทีละครึ่งนะครับ
พอเนี่ยมัดปาก
แบ่งไว้ตรงนี้กันนะครับ ทีนี้แล้วก็ ปลานะครับปลาที่เราเตรียมไว้นี่นะครับเนาะใส่
พอไหมพอเนาะ
ใส่
นี่
ใส่ปลาใส่ปลา
น้ำน้อยไปไหม
ใส่น้อยก็ได้
โขก
ตำพริกเลยอะ
โขกต่อโขกต่อโขกต่อ
แล้วก็น่า
<laughs> เราใส่ปลาแล้วแล้วก็โขกให้ปลากับน้ำกับพริกเข้ากันนะครับ
ใส่กระด้งเนี่ย
คือแบบได้เอาหมูมันล่างก็
อืม
หมูถุงนี่มันก็ หมูถุงนั่นน่ะ ล่างให้กระดูก
โขกโขกโขกนี่ เราทำเองกินเองนะครับเนี่ยเราไม่ต้องไป พิธียุ่งยากนะครับเนาะ เราทำแบบบ้านๆนี่แหละครับอ่าเนี่ยมันจะได้อร่อยนะครับเนาะ เนี่ย โขกจนเนื้อปลาทูกับเนื้อพริกเข้ากันนะครับ
เอาสิ
เข้ากันดีแล้วแล้วก็ เอาที่เราแบ่งไว้มาโขลกต่อนะครับ เราก็ตักตรงนี้ออกก่อนเนาะ
พอแล้วแค่ก็พอแล้วถ่ายแค่นี้ก็พอแล้ว
ตอนนี้เราก็ ใส่ปลาทูอะไรตำละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีนะครับ ต้นหอมผักชีเราก็เตรียมไว้แล้วนะครับนี่
เตะต้องเป็น
ครับเดี๋ยวจะเทใส่ลงเลยนะครับ นี่ครับมาแล้วครับต้นหอมผักชีมาแล้วครับ นี่เป็นไงบ้างครับพี่น้องครับ มาเด้อใคร อยู่ใกล้อยู่ไกลไม่ว่านะครับ มาทานด้วยกันนะครับใส่ต้นหอมเป็นไงครับ <laughs> ได้
มาล้ำมาได้นะ
ครับ
สมมติห้องก้ากับ
ใส่ต้นหอมผักชีแล้ว <laughs> คนคนให้เข้าที่นะครับนี่ครับ แล้วก็คนให้เข้าที่เลยนะครับ คนได้ที่แล้วก็ชิมดูนะครับ ชิมดูนะครับ
ใส่ชูรสใส่รสดีนี่แหละครับ
อืม แซ่บเลยครับ
เสร็จมันเอาสี่แค่เสร็จกิโล
ครับแซ่บมากๆเลยนะครับ
เออจะเป็นเอากิโล
ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณนะสถานครับ